วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องที่กรุงเทพมหานครครับได้จัดเทศกาลกรุงเทพกลางแปลง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อจากดนตรีในสวนนะครับ ก็กิจกรรมนี้ครับจะมีการฉายหนังทั่วประเทศเพื่อรับกับเทศกาล Film Festival ที่จะจัดใน สิบ สถานที่ตลอด สี่ สุดสัปดาห์ รวมทั้งนะครับมีหนังที่ฉายกันทั้งหมด ยี่สิบห้า เรื่องครับผม ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่ทางกทมได้จัดขึ้นมานะครับ แล้วทีนี้ครับมันก็เกิดกรณีดราม่าขึ้นมาครับเมื่อมีสมาชิก Facebook รายหนึ่งครับได้ระบุว่าราคาที่กทมจัดจ้างมาเนี่ยได้จ้างการฉายหนังนะครับจอละ แปด ล้านบาท ซึ่งรวมทั้งหมดนะครับใช้เงินมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท และมากกว่าอดีตผู้ว่าอัศวินเคยจัด และสำหรับประเด็นนี้นะครับก็ได้มีผู้ที่มาไขข้อข้องใจนะครับ นั่นก็คือคุณบัณฑิต ทองดี ผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับผมโดยได้โพสต์ไว้ว่านะครับผมไม่ได้เป็นโต้โผจัดงานนะครับ นายกสมาคมผู้กำกับกับทีมงานทำงานย่อยเป็นโต้โผ แต่ผมให้คำปรึกษาทีมงานจัดงานมาโดยตลอด รู้ข้อมูลทุกอย่างรวมไปถึงเรื่องค่าใช้จ่าย งานนี้กทมไม่เสียเงินค่าเช่าจอสักบาทครับ กทมประสานงานเรื่องการอนุเคราะห์สถานที่เป็นหลัก หอภาพยนตร์เป็นเจ้าภาพเรื่องงานการฉายครับผม โดยสมาคมหนังกลางแปลงคิดราคาให้เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทในการฉาย ยี่สิบห้า ครั้งเป็นแค่ค่าแรงทีมงานฉายหนังเท่านั้น เท่ากับว่าเป็นจุดแค่ประมาณ หกพัน บาทต่อจุดเท่านั้นครับ อย่าสร้างความแตกแยกด้วยความเข้าใจผิดเลยครับ ผู้กำกับนะฮะบัณฑิต ทองดีได้กล่าวเอาไว้กับเหตุการณ์นี้ครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับที่กทมได้จัดเทศกาลกลางแปลงฉายหนังทั่วกรุงเทพเนี่ยก็ใช้งบประมาณแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แล้วก็เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ หกพัน บาทต่อจุดโดยเจ้าภาพนะครับนั่นคือหอภาพยนตร์แล้วก็สมาคมหนังกลางแปลงร่วมมือกับทางกทมนะครับ ดังนั้นก็ที่จะใช้งบประมาณนะครับ แปด ล้านบาทเนี่ยผมว่ามันดูเกินไปนะครับที่จะแพงถึงขนาดนั้น และมาดูข้อมูลนะครับจากงบประมาณที่กทมนะครับได้มาในการบริหารดูแลตั้งแต่สมัยก่อนๆเลยนะครับได้มาถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทพบว่ามีเหลือให้ท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับใช้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแค่เพียง เก้าสิบสี่ ล้านบาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ เก้าสิบสี่ ล้านบาทจาก หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าล้านบาทนะครับ ก็ข้อมูลนี้นะฮะทราบมาเนี่ยก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ซึ่งเป็นงบจากงบกลางนะครับ ก็มีเงินสำรองทั่วไปเนี่ยกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นประมาณ หกสิบเจ็ด ล้านบาท แล้วก็เงินสำรองจ่ายทั่วไปกรณีค่าใช้จ่ายเพื่อการพัฒนากรุงเทพอยู่ที่ประมาณแค่ ยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆเลยนะฮะในการบริหารยุคนี้นะครับผม ก็ต้องมาติดตามดูนะครับว่าท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับจะจัดการปัญหานี้ยังไง กับงบประมาณที่มีแค่นิดเดียวนะครับ หรือจะต้องจัดการแบบไหนทำให้กรุงเทพมันดีขึ้นอย่างไร ยังไงเราก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ใครที่ติดตามไลฟ์อาจารย์ชัชชาติอยู่ก็ติดตามกันต่อไปนะฮะ มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่อง Phuwa9 Channel ด้วยละกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ